พร้อมนะครับผม ลุย
เบอร์เกอร์20 ชิ้น
คนละ10 ลูก20 ชิ้นจับเวลา
จับเวลา
3 2 1เริ่มครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมใน EATER CNX ครับ
สวัสดีครับแบงค์ครับผม
วันนี้เนี่ยเราก็นี่เลยครับสั่งนี่มา
อะไรครับผม
แฮมเบอร์เกอร์พี่สั่งมาจากแม็กนะ เขาไม่ได้สปอนนะแต่จะสปอนนั่นไม่รู้วันนี้เราจะมากินแฮมเบอร์เกอร์กันครับสั่งมาทั้งหมด 20 ชิ้นนะครับผม 20 ลูกก็คือวันนี้จะมาจับเวลากินไวกับพี่แบงค์นะครับคนละ 10 ลูก
จะแข่งกิน
ใช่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 หลังจากที่ขนมจีบลงไปคนบอกว่ามัน
ได้
วันนี้ก็เดี๋ยวไปในร้านกันดีกว่าว่าเราจะอะไร
เราจะอะไร
เราจะกินไง
อะไรวะ
เอาละครับผมตอนนี้เข้ามาในร้านแล้วนะครับเดี๋ยวให้ดูครับผมวันนี้ผมซื้อมากัน 20 ชิ้นมันมีโปรนะช่วงนี้มีโปร4ชิ้น99มั้งอันนี้ก็ราคาเท่าไหร่535 บาทรวมส่งนะ
ครับ
โอเคเดี๋ยววันนี้เนี่ย
กำลังร้อนเลย
จับเวลากินจับเวลากินแกะกันเลยดีกว่าพี่รู้ไหมพอวางอย่างนี้ผมนึกถึงอะไรเนี่ย
50 ชิ้น
60 ชิ้นป่ะ
คุ้นเคย พี่เหมือนเดิม
มา ตั้งเวลา
จับเวลาวันนี้เรากินพร้อมกันเลยนะ
พร้อมกันเลย
ใช่ไหม
โอเคได้
คือคนละ10 ลูก
คนละ10 ลูก
ก็
ลูกละกี่กรัมเนี่ย
ประมาณ130พี่
อ๋อ
10 ลูก
ครับ
คนละ10 ลูกครับผมตอนนี้
เดี๋ยวเราจะแกะไว้ก่อนนะจะได้ไวๆ โอ้ยแต่หอม
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นับแล้วนับอีกไม่ชัวร์
ขอดมก่อน
กลัวขาดกลัวขาด
ขอดมก่อน
ก่อนเริ่มคลิปกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็ดูเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเด็กๆไม่ควรทำตามนะครับผมเพราะว่าอันตรายนะ
อันตรายนะฮะ
บางทีเดี๋ยวติดคอนะครับผมโอเคมายังไงดีพี่เอายัง
พร้อมยังครับ
พร้อมนะครับผม ลุย
เบอร์เกอร์20 ชิ้น
20 ชิ้นจับเวลา
จับเวลาไวที่สุดนะครับวันนี้
พร้อมนะครับ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1เริ่มครับ เอาละครับตอนนี้ นี่หนึ่งชิ้นนะฮะเวลาดีทั้งคู่ฮะ ได้เรื่อยนะฮะห่างประมาณครึ่งชิ้นนั่นเองนะ1 นาทีผ่านครับ ฝ่ายจะโดนอีกฝ่ายนึงจะแซงขึ้นมานะฮะ เป็นหน้าตาเลยคนนั้น โอ้นั้นแซงอยู่ครึ่งชิ้นได้นะฮะ2 นาทีผ่านนะนั่นเหลือชิ้นสุดท้ายนะที่แม่งเหลือ2 ชิ้นเท่านั้น2 ชิ้นนะ และชิ้นสุดท้ายนะแม่งเหลือ2 ชิ้นนะฮะ ของ CX เราเอาหมดปากทุกครั้งฮะเราเอาหมดปากทุกครั้งนะครับ นี่ครับแนท2 นาที 56 วินะครับ
โอ้ย ไอ้ยาที่นี่ก็บิวจังเลย <laughs> ลืมคิดไป
นาทีสุดท้ายนะ
ก่อน5 นาที
โอ้ย30 วิ
ตาเหลือกตาเหลือก
ไปตาเหลือกไปนี่เนี่ย
เปิดได้ก่อน4 นาทีแล้วเนี่ยพี่เปิ้ล
เฮ้ย ได้
ได้สบายดิเฮีย
ประมาณ1 กิโลได้ไหมพี่
โลกว่าดิเฮียที่นั่น
โลกว่า
30 กรัม โอเคครับ3 นาที 42ครับ
โคตร ตึงไหมตึงกลาง
โอ้ยแต่มันด้วยพี่ไม่เคยกิน
ไม่ได้กินนานใช่ไหม
แล้วไม่เคยกินเฮ้ย3 นาทีแม่งโคตรดีใจอ่ะ
แต่คือแบบขยะแม่งโคตรปิวอ่ะ ปิวแบบปิวแม่ด่าท่านผู้ชม โอ้ยมันนะมันวันนี้มัน
โคตรมันเลยปกติถ้ากินคนเดียวมันไม่เหลาอ่ะ
ใช่ไม่เล้ากินสองคนแล้ว
กินสองคนแบบเฮ้ยเฮ้ย
รู้ตาเลือกเลยเมื่อกี้ วันนี้ก็หมดเป็นที่เรียบร้อยกับเบอร์เกอร์20 ชิ้นของพวกเราแข่งกันมันมากไม่มีคนอื่นให้แข่งเราก็แข่งกันเองนี่แหละมัน
ตอนนี้ได้กี่นาทีครับ
2 นาทีกว่าพี่2 นาที
แน็ทกินได้2 นาที 56
ใช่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 
ของพี่อ่ะเปิ้ล
3 นาที
342ครับ
342โอ้ย
ได้นะ
ไปสำหรับวันนี้ก็
ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็กินกันจุกๆกันไปครับวันนี้มันๆดูเดือดเทปหน้าเนี่ยเราจะไปทำอะไรกันที่ไหนน่าจะไปที่ร้านกันแล้วแหละ
ใช่มันเริ่มเปิดแล้ว
ใช่ร้านเริ่มเปิดแล้วเดี๋ยวจะหาร้านไปถ่ายกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามพวกเราไว้ด้วยแล้วกันนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา
ผม
วันนี้ไม่มีอะไรแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
โอ้ยสติดีโคตรดีเลย
ร้านอาหารเสียวเลยตอนนี้